ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่สามสิบสองจากปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุตกานิกายอุทาน อรรถกถามุจรินทะวักอุปาสกสูตรที่ห้า ความเป็นอุบาสกนั้นต้องมีจัดการในเรื่องของกิจและกรณียะต่างๆมากมายคำว่ายาวโตแปลว่าขนขวายคำว่าเอวาหังความว่าข้าพระองค์ไม่สามารถจะเข้าเฝ้าด้วยอาการอย่างนี้คือด้วยประการนี้ อธิบายว่าไม่ใช่โดยไม่เคารพเป็นต้นคำว่าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วในวงเล็บเอตมัตถังวิทิตวาความว่าทรงทราบโดยประการทั้งปวงถึงความนี้ว่าทั้งๆที่การอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าและความได้เป็นมนุษย์เป็นของยากจึงมีอันตรายต่อกุศล เพราะเหตุที่สัตว์ยุ่งอยู่กับงานเพราะมีกิเลสเครื่องกังวลหากไม่มีกิเลสเครื่องกังวล หามีอันตรายต่อกุศลไม่คำว่าอุทานนี้ในวงเล็บอิมังอุทานังความว่าทรงเปล่งอุทานนี้อันแสดงถึงความนั้นนั้นเองในคำอุทานนั้น ข้อว่าความสุขย่อมมีแก่ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ในวงเล็บสุขังวัตตตัสสะโนโหติกินจิความว่าในวัตถุมีรูปเป็นต้นแม้วัตถุอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งย่อมไม่มีคือไม่มีอยู่ได้แก่ไม่ปรากฏแก่บุคคลใดโดยการยึดถือด้วยตัณหาว่านี้ของเราบุคคลนั้นย่อมมีความสุขหนอ บาลีว่าณโหสิดังนี้ก็มี พึงทราบความหมายว่าเป็นอดีตกาลแต่อาจารย์บางพวกพรรณนาเนื้อความแห่งคำว่าณโหติกินจิ ไว้ว่าเท่ากับ ราคาที่กินจะนังยัสสะณโหติกิเลสเครื่องกังวล มีราคาเป็นต้นย่อมไม่มีแก่ผู้ใด คำนั้นไม่ถูกเพราะเทศนาแสดงไว้ด้วยธรรมะที่เกี่ยวเนื่องกันคำว่ากิเลสเป็นเครื่องข้องมีราคาเป็นต้นในวงเล็บราคาที่กินจะนังเป็นคำที่ควรพูดได้ ในเมื่อมีการรวมธรรมะที่เกี่ยวเนื่องกันอีกอย่างหนึ่งอธิบายว่าบุคคลใดไม่มีกิเลสเครื่องกังวล คือเครื่องยึดเหนี่ยวอะไรอะไรแม้เล็กน้อยเพราะไม่มีกิเลสเครื่องกังวล มีราคะเป็นต้นเลยทีเดียว ข้อที่เขาไม่มีกิเลสเครื่องกังวลนั้น ชื่อว่าเป็นความสุขแท้ คือเป็นความสุขน่าอัศจรรย์ เพราะเป็นปัจจัยแห่งความสุข เพื่อจะมีคำถามว่ากิเลสเครื่องกังวลไม่มีแก่ใคร พระองค์จึงตรัสว่าผู้มีธรรมะอันนับได้แล้ว เป็นพหูสูต บุคคลใดมีธรรมะนับได้แล้ว คือมีกิเลสที่ต้องทำทำเสร็จแล้ว เพราะสำเร็จกิจสิบหกอย่าง ด้วยมรรคอันเป็นเครื่องนับทั้งสี่ เพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพหูสูต เพราะรู้พาหุสัจจะแจ้งชัด ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะทรงแสดงอานิสงส์ในความไม่มีกิเลสเครื่องกังวลอะไรอะไร แล้วแสดงโทษในความมีกิเลสเครื่องกังวล จึงตรัสคำว่าผู้มีกิเลสเป็นเครื่องกังวลเป็นต้น มีคำอธิบายดังต่อไปนี้ พระศาสดาทรงเกิดธรรมสังเวชแล้ว จึงตรัสกับจิตของพระองค์ว่า ท่านจงดูบุคคล ผู้ชื่อว่ามีกิเลสเครื่องกังวล เพราะกิเลสเครื่องกังวล มีราคะเป็นต้น และมีกิเลสเครื่องกังวล คืออามิตร เดือดร้อนอยู่ คือถึงความคับแค้นอยู่ ด้วยกิจน้อยกิจใหญ่ เพราะเหตุแห่งการแสวงหา และการรักษากามที่ได้แล้วและยังไม่ได้ เพราะความเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวลนั้นเอง และด้วยอำนาจการยึดถือว่าเราว่าของเรา ข้อว่าคนผู้ผูกพันกับคนอื่น ในวงเล็บชโนชนะสมิง ปฏิพัทธรูโป ความว่าทั้งทั้งที่เป็นคนอื่น ก็เอาตัวไปผูกพันกับคนอื่น ด้วยอำนาจตัณหาว่าเราเป็นของผู้นี้ ผู้นี้เป็นของเรา เขาจึงเดือดร้อน คือถึงความคับแค้น บาลีเป็นปฏิพัทธจิตโต ก็มี ก็เหนือความนี้พึงแสดงโดยสุตตบทมีอาทิว่า คนพาลย่อมเดือดร้อนว่า บุตรของเรามีอยู่ ทรัพย์ของเรามีอยู่ แท้จริง ตนของตนก็ไม่มี บุตรจักมีแต่ที่ไหน ทรัพย์จักมีแต่ที่ไหน เชิงอรรถจากขุททกนิกายธรรมบทเล่มที่ยี่สิบห้าข้อสิบสี่หน้ายี่สิบสามอรรถกถาอุปาสกสูตรที่ห้าจบ พระสูตรที่หก คัพพินีสูตรว่าด้วยหญิงมีครรภ์คนหนึ่งข้อที่ห้าสิบหก ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถีก็สมัยนั้นแล นางมารวิกาสาวภรรยาของปริพาชกคนหนึ่งมีครรภ์แก่ใกล้คลอดครั้งนั้นแล นางปริพาชิกานั้นได้กล่าวกับปริพาชกว่าท่านพราหมณ์ท่านจงไปหาน้ำมันซึ่งจักเป็นอุปการะเวลาฉันคลอดมาไว้เถิดเมื่อนางปริพาชิกากล่าวอย่างนี้แล้ว ปริพาชกนั้นได้กล่าวกับนางปริพาชิกาว่าฉันจะนำน้ำมันมาให้นางได้แต่ที่ไหนเล่าแม้ครั้งที่สองนางปริพาชิกาก็กล่าวกับปริพาชกว่าท่านจงไปหาน้ำมันซึ่งจักเป็นอุปการะเวลาฉันคลอดมาไว้เถิดแม้ครั้งที่สองปริพาชกนั้นได้กล่าวกับนางปริพาชิกาว่าฉันจะหาน้ำมันมาให้นางได้แต่ที่ไหนเล่าแม้ครั้งที่สามนางปริพาชิกานั้นก็ได้กล่าวกับปริพาชกนั้นว่าท่านพราหมณ์ท่านจงไปหาน้ำมันซึ่งจักเป็นอุปการะเวลาฉันคลอดมาไว้เถิด ข้อที่ห้าสิบเจ็ดก็สมัยนั้นแล ราชบุรุษได้ถวายเนยใสบ้างน้ำมันบ้าง ในพระคลังของพระเจ้าประเสนทิโกศล แก่สมณะบ้างพราหมณ์บ้างเพื่อให้ดื่มจนพอในวงเล็บแต่ไม่ให้นำไปครั้งนั้นแลปริพาชกนั้นดำริว่าก็ราชบุรุษถวายเนยใสบ้างน้ำมันบ้างในพระคลังของพระเจ้าประเสนทิโกศลแก่สมณะบ้างพราหมณ์บ้างเพื่อให้ดื่มจนพอแต่ไม่ให้นำไปถ้ากระไร เราพึงไปยังพระคลังของพระเจ้าประเสนทิโกศลดื่มน้ำมันจนพอแล้วกลับมาเรือนสำรอกน้ำมันซึ่งจักเป็นอุปการะแก่นางปริพาชิกาเวลาคลอด ครั้งนั้นแล ปริพาชกนั้นไปยังพระคลังของพระเจ้าปเสนทิโกศล ดื่มน้ำมันจนพอแล้วกลับมาเรือนไม่สามารถนำออกข้างบนในวงเล็บทางปากคืออาเจียนออกได้ไม่สามารถนำออกข้างล่างในวงเล็บถ่ายออกได้ปริพาชกนั้นได้รับทุกขเวทนาอันกล้าเผ็ดร้อนจึงกระสับกระส่ายนอนกลิ้งไปมาครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีได้ทอดพระเนตรเห็นปริพาชกนั้นผู้ได้รับทุกขเวทนาอันกล้าเผ็ดร้อนกระสับกระส่ายนอนกลิ้งไปมาอยู่ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเหนือความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ชนผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล มีความสุขหนอ ชนผู้จบเวทในวงเล็บคืออริยมรรคญาณเท่านั้นชื่อว่าผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ท่านจงดูชนผู้มีกิเลสเครื่องกังวลเดือดร้อนอยู่ชนผู้มีความผูกพันกับคนอื่นย่อมเดือดร้อน คัพพินีสูตรที่หกจบ อรรถกถาคัพพินีสูตรคัพพินีสูตรที่หกมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้คำว่าของปริพาชกคนหนึ่ง ในวงเล็บ อัญญาตรัสสะปริพาชกัสสะได้แก่ของปริพาชกผู้มีทรัพย์คนหนึ่งคำว่าทหาราแปลว่าเป็นสาวคำว่า มานวิกาเป็นโวหารเรียกธิดาของพราหมณ์คำว่าประชาปตีแปลว่าภรรยาคำว่าคัพพินีแปลว่าผู้มีครรภ์คำว่าอุปวิชัญญาเชื่อมความว่าปรากฏเวลาจวนคลอดว่าวันนี้พรุ่งนี้ได้ยินว่าปริพาชกนั้นเป็นชาติพราหมณ์เขาพร้อมกับภรรยาพักอยู่ที่อาสมชื่อวาทปัตตะเพราะเหตุนั้นคนจึงเรียกเขาและภรรยาโดยชื่อตามธรรมเนียมว่าปริพาชกส่วนภรรยาเรียกเขาว่าพราหมณ์เพราะเขามีชาติเป็นพราหมณ์คำว่าน้ำมันในวงเล็บเตสังได้แก่น้ำมันงาในที่นี้นางสั่งโดยระบุน้ำมันเป็นสิ่งแรกว่า ท่านจงนำสิ่งที่หญิงผู้จะคลอดต้องการเพื่อบำบัดทุกข์ในเวลาคลอดทั้งหมดมีเนยใสและเกลือเป็นต้นมาข้อว่าซึ่งจักเป็นอุปการะเวลาฉันคลอดในวงเล็บยังเมวิชาตายะภวิสติความว่าสิ่งของมีน้ำมันเป็นต้นจักเป็นอุปการะแก่ลูกในครรภ์ที่จะออกมาเมื่อฉันคลอดบาลีว่าปริภาชิกายะก็มีคำว่าแต่ที่ไหนในวงเล็บกุโตคือจากที่ไหน อธิบายว่าเราพึงนำน้ำมันเป็นต้นมาจากที่ไหนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของญาติหรือครอบครัวของมิตรที่นั้นไม่มีให้เราคำว่าจะนำน้ำมันมาในวงเล็บเตสังอาหารามิท่านกล่าวไว้เป็นปัจจุบันการเพราะใกล้การอันเป็นปัจจุบัน หมายความว่าจักนำน้ำมันมา วาศัพท์ในคำว่าสมนัสสะวาพรามนัสสะวาสัปปิสสะวาเตระสะวาเป็นสมุจจยัตถะในวงเล็บเท่ากับจะศัพท์เหมือนในประโยคว่าจากไฟ และจากน้ำและจากการแตกมิตรเป็นต้น คำว่าสัปปิสวาเตระสวาเป็นฉัตถีวิภัตติใช้ในอรรถปฐมาวิภัตติความว่าเนยใสและน้ำมันอันเขาให้ดื่มเท่าที่ต้องการส่วนอาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่าคำว่าสัปปิสะวาเตระสวาเป็นฉัตถีวิภัตติใช้ในอรรถว่าส่วนย่อยเพราะในที่นี้ส่วนย่อยของกลุ่มเนยใสและน้ำมันท่านเรียกโดยศัพท์ยาวทัตถัง ในวงเล็บเท่าที่ต้องการคำว่าไม่ให้เพื่อนำไปในวงเล็บโนนีหริตุงความว่าเขาไม่ให้ใช้ภาชนะหรือใส่มือนำออกไปข้างนอกคำว่าสำรอกอุจฉทิตวาได้แก่สำรอกออกเชื่อมความว่าไฉนหนอเราพึงสำรอกออกอธิบายว่าได้ยินว่าปริพาชกนั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะไปเรือนคลังของพระราชาดื่มน้ำมันให้เอ่อถึงคอแล้วมาเรือนในทันทีสำรอกใส่ในภาชนะหนึ่งตามที่ดื่มมาจากยกขึ้นเตาไฟ ต้มสิ่งที่เจือด้วยดีและเสมหะเป็นต้นจักถูกไฟไหม้เราเอาแต่น้ำมันไปใช้ในการงานของนางปริพาชิกานี้คำว่านำออกข้างบนในวงเล็บอุทธังกาตุงได้แก่เพื่อนำขึ้นข้างบนโดยการสำรอกออกคำว่านำออกข้างล่างในวงเล็บนัปนะอโทความว่าแต่ไม่อาจเพื่อจะนำออกข้างล่างด้วยการถ่ายออก เพราะปริพาชกนั้นดื่มด้วยคิดว่าจักสำรอกสิ่งที่เราดื่มเข้าไปมากๆออกจากปากเสียเองเมื่อสิ่งที่ดื่มเข้าไปไม่ออกมาเพราะกระเพาะว่างพอรับได้ไม่รู้วิธีหรือสิ่งที่ช่วยสำรอกและถ่ายออกได้จึงนอนกลิ้งไปมาได้รับทุกขเวทนาอย่างเดียวคำว่าทุกขเวทนาในวงเล็บทุกขาหิ คือมีทุกข์คำว่ากล้าในวงเล็บติปาหิได้แก่มากหรือแรงกล้าคำว่ากล้าแข็งในวงเล็บคราหิได้แก่กล้าแข็งคำว่าเผ็ดร้อนในวงเล็บกตุกาหิได้แก่ทารุณเพราะเป็นของไม่น่าปรารถนาอย่างยิ่งคำว่าอาวัตตติความว่าเมื่อไม่นอนอยู่ในที่เดียวพลิกร่างของตนไปข้างโน้นข้างนี้ชื่อว่ากลิ้งไปคำว่าปริวัฏติความว่าแม้นอนอยู่ในที่แห่งเดียวก็กลับลำตัวหมุนอวัยวะน้อยใหญ่ไปรอบข้างอีกอย่างหนึ่งเมื่อหมุนไปข้างหน้าชื่อว่ากลิ้งไปเมื่อหมุนไปรอบๆชื่อว่าหมุนไปโดยรอบคำว่าทรงทราบเหนือความนี้แล้วในวงเล็บเอตมัตถังวิทิตวาความว่าครั้นทรงทราบโดยประการทั้งปวงถึงความนี้ว่าทุกอันนี้มีเหตุเกิดจากการบริโภคโดยไม่พิจารณาของคนผู้มีกิเลสเครื่องกังวล แต่สำหรับคนไม่มีกิเลสเครื่องกังวลย่อมไม่มีทุกนี้โดยประการทั้งปวงแล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้อันประกาศความนั้น ในคำอุทานนั้นคำว่ามีความสุขหนอในวงเล็บสุขิโนวัตะความว่าสัตบุรุษทั้งหลายมีความสุขหนอถามว่าก็สัตบุรุษเหล่านั้นคือพวกไหน ตอบว่าคือพวกที่ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ได้แก่ ผู้ชื่อว่าไม่มีกิเลสเครื่องกังวล เพราะไม่มีกิเลสเครื่องกังวล มีราคะเป็นต้น และไม่มีกิเลสเครื่องกังวลในทรัพย์สมบัติ และสัตบุรุษเหล่านั้นหมดความเกี่ยวข้อง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ